นะ สวัสดีครับผมอยู่กับผม Markpazap นะครับนี่จะมากินของแซ่บที่โคตรหวานเลยนะครับผม อ่ะ เทยาล้างจานกันนะครับผม นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับอ่ะล้างจานกันเลย เอ้า มันจะสกปรก แต่เราก็เริ่มหิวแล้วดิเออกินกันเลย
มาร์คทำอะไรลูกมาร์คกินไม่ได้
อ๋อ อ้าว เฮ้ย กินไปแล้วเหรอกินให้มันเสร็จ โคตรหวานเลยอะครับ ใส่เยอะกว่าเลยครับน้ำยาล้างจาน อร่อยจริงครับอืม บอกเลยครับแบบโคตรอร่อยเลยนะครับ อย่าหาทำนะครับ เด็กกินของจริงนะครับถ้าลองกินแบบไม่งั้นอาจตายได้เลยครับผม ก็อร่อย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กระทืบไลค์ให้ผมด้วยนะครับ และฝาก TikTok Markpazap ด้วยนะครับ นี่นะครับ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ